สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องบูลลี่ Channel ค่ะวันนี้นะคะลี่กับรถนะคะ ก็จะมาแข่งกันนะคะ เอายางรัดลูกแตงโมให้แตกนะคะ ใครแตกก่อนก็คือชนะไปเลย โดยกติกาของเราก็คือเราจะใช้ยางวงครั้งละ2เส้นนะคะ ห้ามเกิน2เส้นนะคะ ในการรัดแตงโมนะคะ ใครแตกก่อนก็คือชนะไปใช่ไหม
รางวัลคืออะไร
รางวัลก็คือเงิน100 บาท เงิน100 บาท คืออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
คืออะไรกูคุยอะไร โอเคค่ะ
แล้ว
เรามาเริ่มเกมกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกก็คือจะรัด2เส้นนะคะ แล้วเราก็แข่งกันเลย นับทีตากล้อง
หนึ่งสองสาม
แข่งเลยนะใครแตกก่อนนะ ใครแตกก่อนนะห้ามเกิน2นะคะมันลูกพอๆกับ
พอกัน
ที่รู้ต้องแตกก่อนนำไม่รอดแล้วตอนนี้
รถเพื่อตังค์นะ20
ยังไงพี่ก็ชนะครับ บอกแค่นี้ยังไงพี่ก็ชนะอุ้ยมันหลุดวะ ดูด้วยดูด้วยดูด้วยฮะอุ้ยยางหลุด
ตบมือที่ล่างดังกว่า
เออโอ้โหตบมือทีหลังดังกว่าเขาอะ
แตกแล้ว
เว้ย อันนี้ปากกูจะแตกก่อนแล้วตอนนี้
มีคนให้กำลังใจเต็มเลย
ขอดนตรีนะคะขอดนตรีหน่อยค่ะ
ทำไมมันเริ่มง่ายขึ้นวะทำไมมันเริ่มง่ายขึ้นวะ
ยางวงกระเด็นเลยแล้วหมดแรงว่ะ ว้าย ไปหมดเลย มันรูดออกหมดเลยอะห้ามเกิน2เห็น23พี่เห็นนะ หยิบผิด ล้อนี่ไม่หลุดเลยนะแดงเลยดูดิ มือแดงแป๊ดเลยอะ นี่ฮะมือไม่แดงเลยอะ
เก่งไงเนาะ
มันอ่อนอะ คือดูก็รู้แล้วอะว่าใครจะชนะห้ามบีบลูกแตงโมให้แตกนะ
บีบแตกกูก็ไม่ใช่คนละ
อะไรวะ
เฮ้ยสี่เซนสี่เซน
อะไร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 ใครจะแตกก่อนนะคะ มาดูได้เลยค่ะเพราะว่าใครจะแตกก่อนกันใครแตกทีหลังเสีย100นะคะก็ตังเติมเกมมาก็ให้พี่
ลุกเลย
สู้เปล่าสู้เปล่า สู้เปล่าจ่ายมาเลยก็ได้นะ จ่ายมา100เลยก็ได้นะ จะจ่ายมา100เลยก็ได้เอา
ใจหนูนะ
จ่ายให้พี่ดิ
ไม่ได้หรอก
100นะฮะ100 นะฮะ
โอ้โห กระเด็นเลย
ว้า หัวเราะที่หลังดังกว่า โคตรเดี๋ยวมาดูนะคะคนหัวเราะที่หลังดังกว่านะคะ แต่ถ้าแตกพร้อมกันก็คือตากล้องเสีย200นะคะ ทำไมมันยังไม่แตกวะ แตกก็เถอะแตกแตกแตก
พี่กัง
มันแตกจริงวะวะยังไม่เคยลองทำด้วยมึงว่าจะแตกวะแต่มันรู้สึกว่ามันแบบมันตึงอะตึงกว่าเดิมเยอะ
เป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง
เนาะ มันต้องเกิดความตึงผิวแล้วมันก็จะเกิดแรงเค้นอะไรอย่างงี้
วิทยาศาสตร์ก็มา
ใช่มัวกูมัวปัญญา ไม่ไหวก็ทีละเส้นก็ได้น้องหนู น้องหนูไหวเปล่า น่าจะไม่รอดนะคะน่าจะไม่รอด
พี่นะ
มึงค่ะลูกนี้พนัน200ดีกว่าแต่กองว่าไข่แตกก่อน
พี่ลี
เฮ้ยลุดลุดลุด
<laughs> ไม่ได้
แหม ลุ้นลุ้นรัดลุ้น โง่ไม่โง่ พี่ไม่โง่นะล็อต พี่ไม่ใช่ล็อตนะ เดินทางมาถึงครึ่งทางหรือยังคะพี่ล็อต
บูลลี่เก่ง
คือฝีมือคนละชั้นนะ
ต่อให้ก่อน
ต่อให้เยอะจังวะ
คอยเล็งทีล่างใช่ปะคอยเล็ง
มันต่อให้เยอะจังอะต่อให้เยอะจนเหลิงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้คิดว่าอ่อนจริงเดี๋ยวก็รู้นะคะว่าล็อตจะอ่อนจริงอะไรจริงหรือเปล่าเดี๋ยวแฟนล็อตมาดูอะเมีย
ไม่มี
ล็อตไม่มีแฟนจริงป่ะตากล้อง
เขาไม่เอาค่ะ
ล็อตไม่เอาเข้า
<laughs>
กูเบื่อว่ะ
ดูมือคุณชายหน่อย อย่างว่ามือสั้นนะคะทำอะไรก็ลำบาก
นิ้วไว้หนอนนะคะ
ไม่เกี่ยวอะมันอยู่ที่ฝีมือ โอ้ย
<laughs>
โอ้ยโอ้ย
What the fuck?
แค่โตอาต่อกลับไปได้
เอ้า ใครทำอะครับ
ใครทำอะครับรับผิดชอบด้วย
เออไปกลับบ้าน
ไม่บอกอ่ะคนเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยเราไปเล่นเกมต่อเลยนะคะหลังจากที่ไอ้ล็อตทำกระจกร่วงไปแล้วโต๊ะเป็นรูเลย
พี่ลิ ตีนุชนะ
ฮะ
ตีนุชนะ
ไม่เกี่ยว
เกม ชนะแล้วเห็นไหม
ไม่เกี่ยว
ชนะแล้ว
ได้ไง ได้ไงอ่ะ
แตงโมหล่นพื้นเมื่อกี้ค่ะ
แตงโมมันล่น
ชนะแล้ว
แตงโมมันล่นคือจบแล้วใช่ไหม
เออมันเกมละ
โดนแน่
เกมพี่นะเกมพี่ เกมพี่
ว่า
โอเคทุกคน ก็คือว่าแล้วแตกก่อนจริงๆแหละมันเป็นอุบัติเหตุนะคะแต่ไม่ได้โกงเพราะว่ามันแตกก่อนจริงๆโอเคค่ะเพื่อนๆสรุปว่าเราชนะไปนะคะเพราะว่าแตงโม
พี่ก็ไม่โทษนะครับน้องๆ
นี่นะคะเพื่อนมาดูว่ามันเป็นรูเลยนะคะ กระจกมันหล่นลงไปนะคะมันผุบลงไป แตงโมมันก็ผุบลงไปแล้วมันก็แตกสรุปว่าวันนี้รัฐชนะค่ะ
คนละชั้นกันพี่มือเราอะ
ทีนี้พูดเสียงดังเลยนะ อีสาน
พี่ก๊อตอะครับน้องๆ
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบูลลี่ Channel ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายทุกคน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ